K Style Tarot สวัสดีค่ะ วันนี้แม่หมอเคมาชวนเล่น Pick a Card นะคะ ในหัวข้อที่ว่า ข้อความจากเขาถึงคุณนะคะ คนคนนั้นที่อยู่ในใจของคุณ เขาอยากจะบอกกล่าวอะไรกับคุณคะ ถ้าเกิดว่าเขาพูดได้ในช่วงเวลานี้นะคะ มีทั้งหมด สาม ตัวเลือกด้วยกันนะคะ ตัวเลือกที่หนึ่งค่ะ ตัวเลือกที่สอง แล้วก็ตัวเลือกที่สามนะคะ ให้เลือกตัวเลือกที่ดึงดูดสายตามากที่สุดนะคะ สำหรับคนที่เลือกตัวเลือกที่หนึ่งนะคะ เขาอยากบอกกับคุณว่า บางครั้งเธอเองก็จริงจังมากเกินไป เราอยากให้เธอปล่อยวางบ้าง เราแอบเก็บรูปของเธอไว้ในมือถือของเราด้วยนะ คนที่เลือกตัวเลือกที่สองนะคะ เราชอบเวลาที่เธอทำอะไรโก๊ะๆ เพราะมันน่ารักดี เราไม่อยากสูญเสียอิสรภาพที่เรามีอยู่ในตอนนี้ ตัวเลือกที่สามนะคะ เราไม่อยากเสียเธอไป เธอบอกว่าเธอรักเรา แต่เธอรู้ไหมว่าความรักคืออะไรนะคะ ไม่รู้ว่าจะโดนใจคนที่เข้ามารับชมหรือเปล่านะคะ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ และฝากติดตามกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ